สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกหนึ่งวันนะคะในสัปดาห์นี้กับช่องนิยายรัก ช่องนิยายที่จะพาคุณไปเพลิดเพลินกับนิยายในรูปแบบของนิยายเสียง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับนิยายของเรา ตอนนี้ก็ดำเนินเรื่องมาถึงตอนที่ 8 แล้วนะคะ มีใครฟังแล้วอยากไปเที่ยวภูกระดึงกันบ้างคะ ตอนนี้ภูกระดึงเปิดให้ท่องเที่ยวได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา เวลาที่เปิดให้ขึ้นได้ก็ตั้งแต่ 7 โมงจนถึงบ่าย 2 กันเลยค่ะ โดยช่วงนี้ถ้าใครจะไปต้องจองก่อนล่วงหน้านะคะ โดยสามารถลงทะเบียนผ่านแอป หรือโทรไปที่อุทยานโดยตรงเลยก็ได้ จากนั้นก่อนเข้าอุทยานก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สแกน QR code เช็คอินไทยชนะกันด้วยนะคะ และก็สามารถติดต่อชำระค่าบริการผ่านอุทยานแห่งชาติสำหรับยานพาหนะและบุคคล ที่ด่านเก็บบัตรค่าอุทยานที่ด่านตรวจ 1 กันได้เลยค่ะ และก็ไปติดต่อฝากรถสำหรับค้างคืนได้ที่ด่านตรวจ 2 นะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้เอารถไปเอง ก็สามารถขึ้นเครื่องบินไปลงที่สนามบินเลย หรือขึ้นรถทัวร์หรือรถบัสเส้นทางเลยขอนแก่น แล้วต่อ2แถวเข้าอุทยานก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครโดยสารรถทัวร์กรุงเทพหมอชิดเมืองเลย ก็สามารถลงที่ขนส่งภูกระดึง แล้วต่อ2แถวเข้าอุทยานได้เหมือนกัน หรือถ้าใครอยากนั่งชิลๆ โดยสารไปกับเส้นทางรถไฟ ก็สามารถใช้เส้นทางหัวลำโพงขอนแก่น แล้วต่อรถบัสขอนแก่นเลย แล้วก็ไปต่อ2แถวเข้าอุทยานอีกทีก็ได้ค่ะ แล้วแต่ใครจะชื่นชอบแล้วก็สะดวกทางไหนนะคะ ซึ่งรับรองได้เลยว่าจะได้เจอกับความสวย ฟินฟิน คุ้มค่าแน่นอนค่ะ แล้วอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นไปให้พร้อมด้วยนะคะ โดยเฉพาะเสื้อกันหนาวสำหรับที่พัก ตอนนี้ก็มีเต็นท์ให้เช่าทั้งของทางอุทยานเอง และในส่วนของภาคเอกชนด้วยค่ะ ถ้าเป็นเต็นท์ของอุทยานก็จะอยู่ที่ราคา 255 บาท ถึง 450 บาทต่อคืน แล้วแต่ขนาดค่ะ ส่วนราคาบ้านพัก ถ้าเป็นหลังละ 6 คนก็จะอยู่ที่ 900 บาทต่อคืน หลังละ 8 คนจะอยู่ที่ 2,400 บาทต่อคืน นอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมให้เช่าด้วยนะคะสำหรับคนที่นำเต็นท์ไปกางเอง ไม่ว่าจะเป็นถุงนอน แผ่นรองนอน หมอน หรือว่าผ้าห่ม ราคาก็จะแตกต่างกันไปค่ะ เริ่มต้นที่ 10 บาทจนถึง 50 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ไม่อยากแบกสัมภาระขึ้นไปเอง ก็จ้างลูกหาบได้เลยนะคะ คิดค่าแบกหามกิโลละ 30 บาทค่ะ แต่ถ้าใครมั่นใจว่าแข็งแรงอยากทดสอบความอึดถึกทนของตัวเองไม่อยากจะจ้างอยากจะแบกขึ้นไปเองก็ไม่ว่ากันนะคะและสิ่งสำคัญเลยเตรียมให้พร้อมก็คือร่างกายนั่นเองค่ะต้องมั่นใจตัวเองก่อนนะคะว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงสามารถไปแล้วก็กลับได้ตลอดรอดฝั่งจริงๆถ้าประเมินตัวเองแล้วว่าฉันไหวแน่นอนก็ไปวัดใจตัวเองกันได้เลยค่ะเพราะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ตุ๊กตาอยากแนะนำจริงๆแต่ถ้าจะให้ดีก็รอให้พายุไปก่อนก็จะดีนะคะแต่สำหรับใครที่บอกว่าไม่ไหวแน่ๆเลยฉันก็ไปเที่ยวกับพี่พีในรักล้อมใจของเราก็ได้ค่ะว่าแต่พี่พีจะลงจากเขาวันไหนกันนะไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยค่ะแล้วพบกับตุ๊กตาได้ใหม่ในคลิปหน้าสัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ รักล้อมใจตอนที่ 8 กรวิทย์กับปกรณ์ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนโดยคำบอกเล่าของพีรวิทย์เขาทั้งสองคนยอมรับว่าหลับสนิททันทีที่หัวถึงหมอนมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ได้ยินเสียงทุกคนมายืนคุยกันอยู่หน้าเต็นท์แล้วพอพีรวิทย์โบกมือไล่ให้ไปนอนต่อพวกเขาก็กลับเข้าไปนอนโดยง่ายไม่ได้นึกเอะใจอะไรด้วยง่วงเกินกว่าจะถามเช้านี้บรรดาชายหนุ่มจับจองโต๊ะตัวหนึ่งในโซนร้านอาหารเป็นที่รวมพลโดยกะจะฝากท้องง่ายๆไว้ที่ร้านอาหารที่มีไว้บริการพิมมาดาเดินมารวมกลุ่มเป็นคนสุดท้ายเช้านี้เธอปล่อยตัวตามสบายดูผ่อนคลายกว่าเมื่อวานผมที่ปล่อยยาวสยายไม่ได้รวบมัดไว้เหมือนทุกวันส่งผลให้เธอดูสวยหวานขึ้นอีกมากในสายตาของคนมองพอเธอนั่งลงพีรพัฒน์ก็เลื่อนชามข้าวต้มมาให้ตรงหน้าเธอ สั่งไว้ให้ เขาพูดแล้วก็ก้มหน้าง่วนอยู่กับสมาร์ทโฟนในมือเธอเดาเอาว่าเขาน่าจะกำลังคุยธุระอยู่เพราะเห็นหน้าตาเคร่งเครียดไม่ได้หาเรื่องรวนเธอเหมือนทุกวันสักพักก็ขอตัวลุกออกไปคุยโทรศัพท์ พี่พีเป็นอะไรหรือเปล่าพีทวันนี้ดูเครียดจังอ๋อพี่พีวุ่นๆเรื่องงานอยู่นะไม่มีอะไรหรอก พีรวิทย์เลือกตอบให้คนตรงหน้าสบายใจโดยรู้นิสัยพี่ชายดีว่าถึงแม้ปกติจะเป็นคนใจดีขี้เล่นแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเป็นเรื่องงานจะเปลี่ยนเป็นคนละคนทันที ถ้าให้เขาเดามันน่าจะเกี่ยวกับกำหนดกลับที่ถูกเลื่อนออกไปคงสร้างปัญหาให้พี่เขาไม่น้อยแววๆก่อนมาว่าพี่มีกำหนดเข้าออฟฟิศที่กรุงเทพแต่เขาเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรที่พี่เขาแก้ไม่ได้ก็พี่เขาเลือกแล้วนี่นา พีรวิทย์วางช้อนที่กำลังจะตักข้าวเข้าปากเมื่อเครื่องมือสื่อสารของตัวเองกรีดร้องพอเห็นชื่อคนโทรมาก็หน้าซีด นี่ไงปัญหาที่พี่พีแก้ไม่ได้ สวัสดีครับคุณซี ชายหนุ่มส่งเสียงได้แค่นั้นก็รีบเอาโทรศัพท์ออกห่างจากหูทันทีเมื่อปลายสายตะโกนออกมาดังลั่นและพีรวิทย์ก็ลุกตามพี่ชายไปอีกคน คุณสิโทรมาตามหาพี่พีชัวร์ กรวิทย์หันไปคุยกับปกรณ์ทันทีที่เพื่อนลุกออกไป สงสัยคุณสิจะกลัวพี่พีเบี้ยวไม่ไปหา ปกรณ์ตอบออกไปตามความคิดตนพิมมาดานั่งฟังหนุ่มรุ่นน้องคุยกันแล้วพลางนึกสงสัย คุณสิคือใครกันเมื่ออดทนเก็บความสงสัยไว้ไม่อยู่เลยเอ่ยปากถามออกไป คุณสินี่แฟนพี่พีหรอ ถามไปแล้วก็แทบกลั้นใจรอฟังคำตอบ หูยเป็นยิ่งกว่าแฟนอีกพี่พรีมสุดสวาทขาดใจดิ้นเลยละ กรวิทย์ตอบคำถามของหญิงสาวโดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้เธอหน้าซีดแค่ไหน คนโกหกไหนบอกว่าไม่มีแฟนโกหกทั้งพี่ทั้งน้องเลย พิมมาดาพยายามปรับสีหน้าให้เป็นปกติแล้วหลอกถามหนุ่มรุ่นน้องเพื่อล้วงข้อมูลต่อ แล้วปกติคุณสิกับพี่พีไม่ค่อยได้เจอกันหรอ ก็เจอกันทุกเดือนแหละพี่ พี่พีต้องลงมาเข้าออฟฟิศที่กรุงเทพเดือนละครั้งมาทีก็อยู่กับคุณสิ 2-3 วันแล้วก็บินกลับไปแต่บางทีคุณสิก็บินไปหานะหรือไงวะไอ้เป๊ก ประโยคหลังกรวิทย์หันไปขอความเห็นจากเพื่อนซึ่งคนโดนถามก็ตอบมาสั้นๆแค่ เออ อ้าวแสดงว่าปกติพี่พีไม่ได้อยู่กรุงเทพหรอ อุ้ยพี่พีแกดูแลไร่อยู่ที่เชียงใหม่นู่นส่วนไอ้พีทกับคุณสิอยู่กรุงเทพนี่สินะงานใช้แรงงานที่เขาบอกเมื่อตอนแนะนำตัวเชอะคนเจ้าเล่ห์ที่แท้ก็เชื่อไม่ได้ แล้วเธอจะโกรธเขาทำไมกันเธอมีสิทธิ์อะไรพิมมาดาเธอเป็นได้แค่อย่างมากก็แค่น้องสาว หญิงสาวพยายามเตือนสติตัวเองแต่ก็อดที่จะน้อยใจไม่ได้ พีรวิทย์กลับมารวมกลุ่มแล้วแต่ยังไม่มีวี่แววของคนเป็นพี่ซึ่งก็ไม่มีใครสนใจยังคงก้มหน้าก้มตาจัดการกับอาหารตรงหน้ากันต่อคงมีแต่เพียงหญิงสาวคนเดียวในกลุ่มเท่านั้นที่รู้สึกอาหารมันฝืดคออย่างไรพิกล ใช่สิเขาคงจะอิ่มอกอิ่มใจจนกินอะไรไม่ลงแล้วละมั้งป่านนี้ซึ่งเธอไม่สนหรอกบอกเลย สักพักพีรพัฒน์ก็เดินกลับมานั่งพร้อมด้วยขนมปังสังขยาซึ่งเขาเลือกมาวางไว้ตรงหน้าเธอ เชอะทำเป็นเอาขนมมาล่อแต่ ขนมอร่อยดีเธอจะทำเป็นไม่สนใจเรื่องที่เขาโกหกก็ได้ไหนๆเขากับเธอก็ต้องแยกกันอยู่แล้วนี่หลังมื้ออาหารพีรพัฒน์เข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่อุทยานเรื่องช้างป่าเมื่อคืนและจัดการเรื่องที่พัก เหตุการณ์เมื่อคืนทำให้ชายหนุ่มคิดได้ว่า หากคืนนี้ปล่อยให้หญิงสาวนอนเต็นท์อีกคงจะไม่ปลอดภัยทั้งต่อตัวเธอเองและตัวเขาเพราะดูท่าทางแล้วเจ้าหล่อนคงจะไม่ยอมกลับไปนอนเต็นท์ตัวเองอีกเหมือนเดิมหรือถ้าเธอคิดกลับไปนอนเต็นท์ตัวเองเขาก็ว่ามันออกจะเสี่ยงเกินไปในวันที่นักท่องเที่ยวน้อยอย่างวันนี้ขนาดเมื่อคืนคนอยู่กันพลุกพล่านยังเกือบเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเขาว่าอยู่รวมกันไว้จะดีกว่า โชคดีอยู่มากที่ตอนนี้มีบ้านว่างเนื่องจากคนเช่าเดิมได้เดินทางกลับวันนี้และประจวบกับวันนี้เป็นวันหยุดสุดท้ายของสัปดาห์ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมมาพักค้างคืนกันน้อยพีรพัฒน์เดินกลับมาแจ้งข่าวให้สมาชิกทราบพร้อมกับให้เตรียมตัวย้ายสถานที่นอนบ้านที่เขาจองได้มีลักษณะเป็นหลังที่สามารถนอนเรียงกันได้6คนมีเครื่องนอนมีระเบียงหน้าบ้านให้นั่งเล่นทำกิจกรรมได้แต่ไม่มีห้องน้ำในตัวพีรพัฒน์ให้หญิงสาวเข้าไปนอนชิดด้านในสุดถัดมาเป็นตัวเขาโดยเขาจงใจเว้นที่ว่างระหว่างเธอกับเขาไว้หนึ่งที่ถัดจากเขาก็เป็นพีรวิทย์ปกรณ์และกรวิทย์ตามลำดับหลังจากเสร็จสิ้นการโยกย้ายสามหนุ่มเพื่อนซีก็มีโปรแกรมจะไปเที่ยวน้ำตกที่อยู่หลังที่ทำการซึ่งเมื่อวานไม่มีโอกาสได้แวะไปงานนี้พิมมาดาขอตัวเพราะอยากจะเก็บแรงไว้เดินลงเขาในวันพรุ่งนี้มากกว่าส่วนพีรพัฒน์ขอตัวอยู่ทำงานต่อเช่นกันแต่ยังไม่ลืมกำชับให้น้องๆกลับมาช่วยกันเตรียมอาหารในตอนเย็น พิมมาดาชูโทรศัพท์ให้พีรพัฒน์ที่ตอนนี้กลับไปง่วนกับสมาร์ทโฟนตัวเองต่อดูเพื่อบอกเป็นนัยว่าจะไปชาร์จแบตซึ่งพีรพัฒน์ก็พยักหน้ารับรู้พลางโบกมือไล่ทันทีที่โทรศัพท์ของเธอกลับมามีชีวิตหลังจากนอนตายมาหนึ่งคืนเธอเลือกต่อสายหาเพื่อนรักทันทีและได้รู้ว่าอัยรินกับพี่ชายชักชวนกันขับรถเพื่อจะมาหาเธอตั้งแต่เช้ามืดหลังจากติดต่อหาเธอไม่ได้และคาดว่าน่าจะถึงอุทยานตอนบ่ายๆซึ่งพอเพื่อนรับทราบว่าเธอเลื่อนกำหนดกลับก็บอกให้เธอคลายกังวลว่าตัวเองกับพี่สามารถหาที่พักรอเธอได้ทำให้พิมมาดาซาบซึ้งในน้ำใจเพื่อนยิ่งนักอัยรินพูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบของเพื่อนอยู่ครู่ก็ขอตัววางสายด้วยขับรถอยู่โดยไม่ลืมย้ำให้โทรหาทันทีเมื่อลงจากเขา พิมมาดาเลือกที่จะไม่เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้เพื่อนฟังด้วยกลัวจะเป็นกังวลเอาไว้เจอหน้ากันตัวเป็นๆเธอค่อยเล่าให้ฟังก็คงยังไม่สายหญิงสาวเลือกออกมานั่งชมวิวที่ระเบียงหน้าอุทยานระหว่างรอให้แบตโทรศัพท์เต็มพลางคิดถึงเรื่องของตัวเอง พรุ่งนี้และวันต่อๆไปของเธอจะเป็นอย่างไรพี่ชายที่แสนดีจะหลงลืมน้องน้อยคนนี้หรือเปล่าแล้วเธอล่ะจะอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีเขา อยู่ๆความคิดนี้ก็แวบขึ้นมาในสมองให้เธอต้องนึกกรุ่นด่าตัวเองบ้าสิยายพรีมคิดอะไรอยู่พี่พีไม่ใช่ของเธอสักหน่อยเขามีเจ้าของแล้ว พอนึกถึงตรงนี้หัวใจก็พลันห่อเหี่ยวอดนึกอิจฉาคนข้างกายของชายหนุ่มไม่ได้ ช่างเถอะอย่างน้อยเธอก็ยังมีไอยรินตอนนี้เธอรักคุณอายจัง เที่ยวไม่สนุกหรอครับพิมมาดาหลุดออกจากภวังค์หันมาหาคนถามด้วยอาการเกือบสะดุ้งเธอเห็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งกำลังยืนยิ้มมองเธออยู่เธอรู้สึกคุ้นๆหน้าเขาอยู่ไม่น้อยแล้วก็นึกออกเจ้าหน้าที่คนที่ให้เบอร์โทรเธอนั่นเอง พิมมาดายิ้มรับแล้วตอบคำถามเขาออกไป สนุกมากค่ะที่นี่สวยแล้วก็อากาศดี อ้าวสนุกแล้วทำไมมานั่งทำหน้าเศร้าล่ะครับ พอดีพรีมคิดอะไรเพลินๆไปหน่อยนะคะไม่ได้อยู่ประจำข้างล่างแล้วเหรอคะ หญิงสาวถามเพราะจำได้ว่าเขาอยู่ตรงหน่วยลงทะเบียนเราเวียนกันนะครับวันนี้ผมเข้าเวรข้างบนผมรู้ข่าวเรื่องช้างป่าเมื่อคืนแล้วนะครับอันตรายมากเลยทีเดียวคุณคงตกใจแย่ มากเลยล่ะค่ะพรีมแข้งขาอ่อนไปหมดเลย คิดว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตสิครับน้อยคนนักที่จะได้เห็นช้างป่าใกล้ๆผมว่าคุณโชคดีนะ แต่พรีมไม่อยากโชคดีบ่อยๆหรอกนะคะ หญิงสาวพูดพลางทำหน้าเหยเกห่อไหล่เข้าหากันทำให้เขาขำกับคำพูดและท่าทางของเธอนับว่าคู่สนทนาของพิมมาดาเป็นเพื่อนแก้เหงาเธอได้อย่างดีทีเดียววิทยาเป็นคนที่สุภาพเป็นกันเองคุยสนุกและมีอารมณ์ขันเขาเล่าเรื่องมากมายเกี่ยวกับป่าให้เธอฟังซึ่งเธอก็นั่งฟังเพลินไปจนพีรพัฒน์เดินมาตาม นั่นไงครับองครักษ์ของคุณพรีมเดินมาตามแล้ว วิทยาพูดเมื่อเห็นพีรพัฒน์กำลังเดินขึ้นบันไดมา พรีมว่าเรียกว่ายักษ์ผู้คุมดีกว่าค่ะ พิมมาดากระซิบตอบกลับไปเมื่อเห็นชายหนุ่มที่กำลังเดินมาหาทำหน้าบอกบุญไม่รับวิทยาเห็นสีหน้าของชายหนุ่มแล้วก็เห็นด้วยทั้งสองสบตากันแล้วหัวเราะออกมาให้คนเพิ่งมาถึงได้แต่รู้สึกหงุดหงิดในอารมณ์ ผมมาขัดจังหวะหรือเปล่า เปล่าครับคุณคงจะเป็นคุณพีรพัฒน์ผมวิทยาครับคนที่คุณโทรหาเมื่อวาน พอชายหนุ่มแนะนำตัวมาพีรพัฒน์ก็นึกออกถึงว่าเสียงคุ้นๆ สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่อำนวยความสะดวกให้ ยินดีครับผมทราบข่าวว่าคุณจะกลับกันพรุ่งนี้แล้วถ้ายังไงวันนี้สนใจทำอาหารทานเองกันบ้างไหมครับผมพอจะมีพวกเตาปิ้งย่างให้ยืมหรือถ้าคุณต้องการพวกของสดผมก็พอจะหาให้ได้ ดีเลยครับผมกะว่าเสร็จจากตรงนี้จะไปหาเช่าอยู่พอดีถ้ายังไงรบกวนคุณเป็นธุระให้ด้วยนะครับส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายถึงไหนถึงกัน ไม่มีปัญหาเลยครับถ้ายังไงสัก5 โมงเย็นคุณพีมารับของไปได้เลยผมจะเตรียมทุกอย่างไว้ให้ ขอบคุณมากนะครับ ถ้ายังไงผมกับพรีมคงต้องขอตัวก่อน พีรพัฒน์เอ่ยสรุป พิมมาดาหันควับร้องอุทานลั่น ขี้ตู่ ใครเขาจะไปกับพี่พี แบตพรีมยังไม่เต็มเลยด้วย พีรพัฒน์หันมาทำตาดุใส่ ก่อนที่วิทยาจะเป็นคนช่วยคลี่คลายสถานการณ์ เอาอย่างนี้สิครับ เรื่องโทรศัพท์ของคุณพรีม ผมรับหน้าที่จัดการต่อให้เอง และตอนเย็นค่อยมารับไปพร้อมกับของก็ได้นี่ครับ ผมว่าคุณพีคงมีธุระ คุณพรีมอย่าทำให้เสียเวลาเลยนะครับ ขอบคุณคุณวิทยาอีกครั้งนะครับ ถ้ายังไงไว้เจอกันอีกทีตอนเย็น พีรพัฒน์รีบตัดบทและแตะแขนหญิงสาวเบาๆ เป็นเชิงบอกให้เธอตามมา เขาบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่อยากให้หญิงสาวอยู่ตามลำพังกับวิทยา รู้แค่ว่าไม่ชอบ เขาไม่ชอบให้เธอส่งยิ้มหวานให้กับใคร โดยเฉพาะผู้ชาย บอกเลย เนี่ยนะธุระของพี่พี ธุระที่ว่าคือการปล่อยให้เธอนั่งมองเขาจิ้มจิ้มแล้วก็จิ้มอยู่กับโทรศัพท์ โอ๊ย พรีมจะบ้า รออีกแป๊บนึง ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไปเที่ยว พีรพัฒน์บอกโดยไม่เงยหน้าจากโทรศัพท์ด้วยซ้ำ ตามสบายเลยค่ะ พี่พีไม่ต้องเกรงใจพรีมเลย พรีมนั่งมองพี่จิ้มจิ้มโทรศัพท์มาตั้งนานแล้ว พรีมรออีกนานแค่ไหนก็ได้ สบายมาก คิดว่าพรีมเป็นตอไม้ก็ได้ค่ะ หญิงสาวอดประชดประชันคนธุระเยอะไม่ได้ พีรพัฒน์หัวเราะออกมาหนึ่งหึกก่อนพูดให้เธอแทบกรี๊ด ตอไม้พูดไม่ได้ สถานที่ที่พีรพัฒน์บอกว่าจะพาเธอมาเที่ยวก็คือร้านขายของฝากที่อยู่บริเวณเดียวกันกับที่ทานอาหารเมื่อเช้า ซึ่งพิมมาดาเองก็แอบเล็งไว้ตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกัน เสียแต่ว่ายังไม่ได้มีเวลามาเดินดูเท่านั้น เธอเข้าร้านนู้นออกร้านนี้จนเพลิน ทุกอย่างดูน่ารักน่าซื้อหาไปหมด แล้วก็มาสะดุดตาอยู่ที่เสื้อยืดคอกลมที่เป็นลายสกรีนรูปใบเมเปิล อีกลายเป็นรูปเงาคนที่ปีนผา พร้อมสกรีนข้อความยอดฮิต เธอตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกลายไหนดี ลายเมเปิลก็ดูน่ารักดี แต่ลายสกรีนข้อความก็ดูมีความหมาย ตัวนี้สวย พีรพัฒน์เข้ามายืนข้างหลังเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทำไมชายหนุ่มชอบมาเงียบๆ ให้เธอตกใจอยู่เรื่อย เมื่อสักครู่ยังเห็นเขายืนดูโปสการ์ดอยู่เลยนี่นา เธอเลยหนีเข้ามาดูเสื้ออีกร้าน พีรพัฒน์หยิบเสื้อสกรีนข้อความขึ้นมาพลิกดู และเอามาทาบกับตัวเอง ซื้อไหมคนละตัวจะได้ใส่เป็นคู่กัน พิมมาดากำลังจะตอบตกลง แต่กระดันนึกไปถึงคำพูดของกรวิทย์เมื่อเช้า พอนึกแล้วก็พานโกรธคนตรงหน้าที่ยืนยิ้มไม่รู้อิโหนอิเหน่ ไม่เอาค่ะ พรีมจะเอาลายนี้และไม่ต้องมาซื้อเหมือนพรีมด้วย พิมมาดาเลือกหยิบเสื้อลายเมเปิลขึ้นมาและส่งให้แม่ค้าคิดเงินยังไม่วายหันไปส่งค้อนให้คนที่ริอาจจะเจ้าชู้ไปหนึ่งที เชอะใส่เป็นคู่งั้นหรอเอาไปใส่กับแฟนตัวเองเถอะไป พีรพัฒน์มองตามหญิงสาวที่ตอนนี้งอนตุ๊บป่องเดินไปเลือกซื้อของที่ร้านอื่นต่อสงสัยเขาคงจะปล่อยให้เธอนั่งรอนานเกินไปแน่ๆชายหนุ่มคิดว่าเธอโกรธเรื่องที่เขาบังคับให้เธอมานั่งรอโดยไม่รู้เลยว่าเธอโกรธเรื่องอื่นแถมเป็นเรื่องที่เขาไม่ผิดเลยด้วยซ้ำ พีรพัฒน์หันมามองเสื้อในมือพลางยิ้มเจ้าเล่ห์ห้ามไม่ให้เขาซื้อเหมือนเธออย่างนั้นหรอได้แต่พรุ่งนี้เธอต้องได้ใส่เสื้อลายเดียวกันกับเขาแน่ๆคอยดู พีรพัฒน์ออกไปหาวิทยาตามเวลานัดโดยมีกรวิทย์กับปกรณ์อาสาไปช่วยถือของปล่อยให้พิมมาดากับพีรวิทย์คอยอยู่จัดเตรียมสถานที่เธอกับพีรวิทย์เลือกสนามหญ้าด้านหน้าบ้านพักเป็นลานกิจกรรมเพราะกว้างและสะดวกสบายกว่าบนระเบียงไม่นานพีรพัฒน์ก็กลับมาพอรู้ว่ามื้อนี้พี่ชายจะลงมือทำบาร์บีคิวให้กินพีรวิทย์ก็โหลั่นเพราะเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าพีรพัฒน์ขึ้นชื่อมากในเรื่องการหมักบาร์บีคิว มื้อนี้ลาปากแล้วล่ะพี่พรีมอย่าเพิ่งดีใจไปเครื่องปรุงไม่ครบรสชาติอาจจะเพี้ยนๆไปก็ได้ พีรพัฒน์เอ่ยออกตัวให้พิมมาดาแอบหมั่นไส้จนไม่วายแขวะ พี่ว่าเรากินปลากระป๋องกันเหมือนเดิมดีกว่าไหมพีท คนโดนแขวะหันมารีตามองคนพูดที่ตอนนี้ทำหน้าตาไม่รู้ไม่ชี้เดินไปช่วยปกรณ์ถือของดูเอาเถอะสงสัยจะยังงอนเขาไม่เลิกแต่บาร์บีคิวของพีรพัฒน์ก็กินได้ แถมจัดได้ว่าอร่อยเลยด้วยพิมมาดาทำเป็นไม่สนใจพ่อครัวที่ทำหน้าตาเป็นเชิงถามมาว่าไหนว่าจะไม่กินหญิงสาวเลยยักไหล่ต่อไปก็เธอไม่ได้พูดสักหน่อยว่าจะไม่กิน พีรพัฒน์หายไปตอนไหนหญิงสาวไม่รู้แต่เขาเดินกลับมาพร้อมกับกีตาร์ในมือและบอกเพียงสั้นๆว่ายืมมา ตอนนี้เขานั่งลงตรงข้ามเธอแล้วเริ่มเกากีตาร์เป็นทำนองเพลงฮิตที่คุ้นหูมีสามหนุ่มช่วยกันประสานเสียงทำหน้าที่เป็นนักร้องนำโดยพีรพัฒน์ทำหน้าที่เพียงบรรเลงเท่านั้นพอจบเพลงแรกเพลงต่อๆไปก็เริ่มตามมาตามแต่คนไหนจะร้องขอซึ่งพีรพัฒน์ก็สามารถเล่นได้หมดทุกเพลง คนอะไรทำอาหารก็อร่อยเล่นกีตาร์ก็เก่งหมั่นไส้ แต่ถึงจะหมั่นไส้แค่ไหน เธอก็มองอย่างละสายตาไม่ได้เลยทีเดียว พอถึงเวลา4 ทุ่ม สามหนุ่มก็ชักชวนกันไปดูบอลนัดสำคัญที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว โดยวิทยาชักชวนไว้เมื่อตอนไปรับอุปกรณ์ ซึ่งงานนี้พิมมาดาขอตัว โดยไม่ได้ชื่นชอบกีฬาประเภทนี้ เลยอาสาอยู่เป็นคนเก็บกวาดสถานที่เอง สามหนุ่มเดินไปกันหมดแล้ว แต่พีรพัฒน์ยังคงเกากีตาร์เล่นสบายใจอยู่ พี่พีไม่ไปดูบอลเหรอคะ ไม่ไป บอลดูเมื่อไหร่ก็ได้ คำตอบของเขาทำให้พิมมาดาแอบคิดเข้าข้างตัวเองว่า เขาเลือกที่จะอยู่เป็นเพื่อนเธอ หญิงสาวอมยิ้ม แล้วมองคนตรงหน้าด้วยสายตาลึกซึ้ง ขอบคุณนะคะ หายโกรธพี่แล้วเหรอ คะ เรื่องเมื่อกลางวัน อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องเมื่อตอนกลางวัน เธอบอกได้เลยว่าเธอไม่ได้โกรธเขา เสื้อที่พรีมเลือกไว้ พี่ซื้อมาให้แล้วนะ ซื้อให้พีทเก่ง แล้วก็เป็กด้วย เอาไว้ใส่พรุ่งนี้ตอนกลับ แล้วรู้ได้ยังไงคะว่าพรีมจะใส่ ก็แล้วแต่พรีม ใช่สิ คนบางคนเขาคงจะเห็นเราหมดประโยชน์แล้วก็เลยไม่สนใจ รู้ตัว พิมมาดาแกล้งแซวกลับไป เมื่อเห็นคนตรงหน้าทำท่าทางงอนได้น่าหมั่นไส้มาก ดาวสวย อยู่ดีๆ พีรพัฒน์ก็เปลี่ยนเรื่อง แล้วชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าให้เธอมองตาม สวยจริงๆด้วย มาดูตรงนี้สิ สวยกว่านะ ตรงนั้นต้นไม้มันบัง ชายหนุ่มตบที่ว่างข้างตัว ซึ่งพิมมาดาก็ลุกตามไปอย่างว่าง่าย แล้วก็จริงอย่างที่ชายหนุ่มพูด ตรงนี้สวยกว่าจริงๆด้วย เพราะเป็นที่โล่ง มองเห็นท้องฟ้าได้กว้างกว่าตรงที่เธอมองอยู่เมื่อครู่ พิมมาดาเอนตัวลงนอนกับพื้น เพื่อที่จะมองดาวได้ชัดขึ้น สวยจัง พรีมเพิ่งเคยเห็นของจริง เคยเห็นแต่ที่ท้องฟ้าจำลอง ถึงตรงนี้เธอได้ยินเสียงพีรพัฒน์เริ่มเล่นกีตาร์อีกครั้ง แล้วเขาก็ผิวปากเริ่มต้นร้องเพลง เพลงพระเอกของวง The Bottom Blue เสียงเพลงจบไปนานแล้ว แต่ดูเหมือนเนื้อเพลงยังคงดังก้องอยู่ในใจคนฟัง